สวัสดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมายามไซกันเด้อ เฮาไปกันเลย ถังขยะ เฮาไปถิ่มขยะ เฮาก็เลยสิไปยามไซตรงนู้นเลย การบ่ให้เสียเวลา เวลามีจำกัดของเฮา ไป สิไปเบิ่ง ไปถิ่มขยะนำ ถังขยะตั้งอยู่กับรถเข็น ไปยามเบิ่งช่วงเช้าๆ นี่สิได้หลายบ่ บ่ได้ยามมา 4-5 มื้อแล้ว มีแต่ยาก ยากเวียกยากงานหลายๆ นี่ก็มาถิ่มขยะนำ ก็เลยแบบ โอ๊ย พยายามเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ไปกันเลย ยามอยู่หม่องเก่าพุ้นแหละ อยู่หม่องพุ้นแหละ ตรงนั้นมันจะมีคลองน้ำ คลองข้ามถนน นี่มาถึงแล้ว มันเป็นคลองน้ำ มาใส่ฝั่งนี้ คลองมันอยู่ มันมาจากฝั่งนี้ปุ๊ด มาจากฝั่งนี้ปุ๊ด แล้วก็มาดักอยู่ทางนี้ สิได้หรือบ่ ไป ไปกันเลยเด้อ รถแล่นไปแล่นมา ได้หลายโตอยู่ ปลากระดี ปลานี่เพียบ จักปลาหยังนั่น เออ นี่ เอาแค่สองโตนี่แหละ อย่างอื่นปล่อยมันไปเบิด นี่วันพระวันศีลเนี่ยก็เลย อ่ะ ปล่อยไป เอาแค่สองโต เอาพอกินพอ ได้หลายเติบ มาแยกกันใหม่ พ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้คนมาก่อน จะเอาตัวนี้ไว้ จะเอาตัวนี้ไว้ ปลาหยัง ปลากระสูบบ่ จักปลาหยัง ส่วนตัวพวกนี้ปล่อยมันไปเบิด อันนี้ก็ปลากระดี เอ้ย ปลากระแยง ปล่อยไป ไปปล่อยกันเลย เอาตัวที่มันกินได้ ตัวนี้ก็กินได้อยู่ แต่ก็จักเฮ็ดหยังกิน มื้อนั้นเอามาทอด ทอดแล้วมันก็บ่แซ่บ คันเฮ็ดปลาแดกก็อีกนานจะได้กิน ก็ปล่อยมันไปดีกว่า ไปกันเลย ปล่อยอยู่ริมน้ำนี่แหละ นี่เด้อ ไป ไป ไปทีละตัวจ้า ไปทีละตัว ทีละตัว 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 ไป เดี๋ยวมันตายก่อน ว้าว ไป ไป ยังบ่เบิด หมดแล้ว ตัวนี้จะรอดบ่ น่าจะรอดอยู่ดอก เอามาไว้นี่ก่อน นี่ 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 ให้มันอยู่ริมตลิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่ง ถ้าบ่รอดก็ค่อยเอาไปทอดทีเดียว โอ้ เหลือตัวสาม สองตัว คือกะละมังบักใหญ่ เอาไว้แค่สองตัว สองตัวนี่คือเป็นตาแซ่บ สิเฮ็ดหยังกินน้อ ตอนเฮ็ดกินบ่ได้ถ่ายแล้วยาก <sighs> งานยังบ่ได้เฮ็ดแล้ว บ่ใบไม้ เช็ดตอกเช็ดโต๊ะ เพียบ เพิ่งกลับมาถิ่มถังขยะ ช่วงนี้งานเพียบ มื้อนี้ไปหาจับปลากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าคลิปในเจอกันใหม่เด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย เพียงแต่หาจับล่าปลา ฝากติดตามแหน่เด้อ ไผเข้ามาเบิ่งกะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ผู้เบิ่งก็สิไปให้เบิ่งน้ำ ตอนนี้วิวมันอยู่ในทะเล น้ำท่วม เบิ่งวิวร้านเฮา สวยงาม บ๊ายบาย ไปแล้ว